สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มีเครื่องรางเจ๋งๆในชุดเบญจภาคีมาฝากกันนะครับ เบญจภาคีเครื่องราง หนึ่งในนั้นก็ต้องมีแพะหลวงปู่อ่ำวัดหนองกระบอก พอดีมีโอกาสได้ไปวัดมา ก็เลยเช่าบูชาให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นซองลุ้นนะครับ ลุ้นเนื้อกฐินหกสาม ลุ้นว่าจะได้เนื้ออะไร ของวัดเลย ผมแกะแล้ว สวยนะครับ พิมพ์ชัดเจน วัดหนองกระบอก มีโค้ดชัดเจน นี่ผมเอามาใส่กรอบเอง ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรใช้เอง แพะหลวงปู่อ่ำก็พุทธคุณดีนะครับถ้าเราเจอสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีอะไรแพะก็จะมารับแทนให้นะครับ ก็ช่วยผ่อนหนักเป็นเบา แพะหลวงปู่อ่ำสุดยอดนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่ง เดี๋ยวผมแกะให้ดู ก็เป็นแพะหลวงปู่อ่ำเหมือนกัน นี่ตัวเล็กกว่า เห็นไหมครับ นี่สวยงามนะครับข้างหลังต่อโค้ดชัดเจนนะครับ ในซองก็มีบทสวดเราจะอัญเชิญ แพะหลวงปู่อ่ำมา นี่วันไหนสวดกี่จบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดระยอง ไม่น่าพลาดสายเครื่องรางนะครับ แพะ แล้วก็อีกอันนึงก็ขึ้นชื่อในด้านหนุมาน ถ้าคนชอบต้องไม่พลาดวัดนี้นะครับผมหนุมานหลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อสาครนี่เขาเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูชัดๆเลยดีกว่า ความสวยงามขนาดไหน หนุมานหลวงพ่อสาคร ด้านหน้า ศิลป์งดงามนะครับ หนุมานตัวนี้สวยงามเลย ถ้าติดอันดับหนุมานนะครับ ที่จัดอันดับในประเทศก็ในประเทศไทยก็ต้องมีหนุมานหลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับนะครับ อยู่หนึ่งในนั้นด้วย สวยงามนะครับ ใครชอบหนุมานก็ไม่ควรพลาด อีกหนึ่งวัดระยองก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันดี หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับ มีโอกาสได้ไปกราบ ก็เช่า มาเหรียญหนึ่งตามกำลังที่พอจะเช่าได้ นะครับ เป็นเหรียญ ไข่ มีไข่ปลา ล้อม คล้ายๆคล้ายๆเจริญพรล่างนะครับ เหรียญงามนะครับ พิมพ์นี้ ดูหลังเหรียญ ก็มียัน ของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่เป็นงาน ที่ระลึกทำทำหอสมุด ปีหกสามเนาะ สวยงามครับ ตามกำลังทรัพย์ก็ออกจากวัดเหมือนกัน ชื่นชอบหลวงปู่ทิมก็ไม่น่าพลาด นะครับ ก็ เอามาให้ชมกัน ไประยอง ได้อะไรมาบ้าง นะครับผมนี่ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ